และนี่คือขนมไข่สงขลาค่ะ ที่ไม่ต้องไปกินไกลถึงสงขลาอยู่นครปฐมนี่เอง
เปิดมากี่ปีแล้วคะ เนี่ยสิบปีแล้วค่ะ สิบปีแล้ว
ร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ อยู่ข้างๆร้านข้าวหมูแดงตั้งฮะเสงใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ถ้าใครยังติดภาพแบบขนมไข่แห้งๆ แบบที่กิ้งคิดแนวขนมกุดีจีนนี่ไม่ใช่เลยนะ อันนี้จะเป็นขนมปังนุ่มๆฉ่ำๆข้างในเป็นไส้เนยค่ะ แต่ไม่ได้มีแค่ไส้เนยนะคะ มีทั้งลูกเกดและสับปะรดตอนกัดผิวด้านนอกจะกรอบๆหอมๆเนย แป้งเขาจะค่อนข้างหวานอยู่แล้ว ตอนแรกกิ้งก็คิดว่าหืมน่าจะมีแบบพวกฝอยทองนูเทลล่าครีมใบเตยอะไรแบบนี้ จริงๆแบบ original เนี่ยอร่อยที่สุด แต่คุณป้าก็บอกนะคะว่าถ้าเอาไส้มาเนี่ยป้าก็ทำให้ค่ะและราคาก็น่ารักด้วยนะ สิบห้า ลูก สามสิบ สามสิบสอง ลูก หกสิบ เซตใหญ่สุดคือ ห้าสิบสอง ลูก หนึ่งร้อย บาทเองค่ะ แอบเสียดายเหมือนกันนะว่าน่าจะซื้อชุดใหญ่มาแล้วก็เก็บกินวันอื่นด้วย
หอมมากเลยอ่ะ
ครั้งหน้ากิ้งจะพาไปเที่ยวฟาร์มออร์แกนิก กินเนื้อออสลมควันหอมๆและทำกิจกรรมในฟาร์ม ไข่เค็มจากไข่เป็ดกากี้ เก็บสดๆจากคอก